นะครับคราวนี้ครูก็จะมาพูดในเรื่องของ กติกาท่าว่ายก่อนนะครับในส่วนของกติกาท่าว่ายนั้นเราได้แบ่งประเภทของท่าว่ายน้ำนะครับออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะครับอย่างที่บอกนักเรียนแล้ว ก็จะมีในส่วนของฟรีสไตล์มีกรรเชียงมีกบ แล้วก็มีทั้งผีเสื้อนะครับ ในส่วนของระยะทางในการแข่งขันนั้นนะฟรีสไตล์ก็จะมีตั้งแต่ ฟรีสไตล์50 เมตรฟรีสไตล์100 เมตรฟรีสไตล์200 เมตรฟรีสไตล์400 เมตร นะครับฟรีสไตล์ 1,500 เมตร นะครับเมื่อก่อนมันมี800แต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มมาเป็น 1,500 เมตรนะครับ ในส่วนของ การแข่งขันท่าว่ายกบก็เหมือนกันท่าว่ายกบก็จะมีระยะทางในการแข่งขันก็คือกบ50 เมตร กบ100 เมตรกบ200 เมตรนะครับก็จะมีอยู่3รายการอยู่ด้วยกันนะครับกรรเชียงก็จะมีกรรเชียง50 เมตรกรรเชียง100 เมตรและก็กรรเชียง200 เมตรนะครับผีเสื้อก็จะมีผีเสื้อ50 เมตรผีเสื้อ100 เมตรผีเสื้อ200 เมตรนะครับหลังจากนั้นเขาจะมีเขาเรียก การว่ายน้ำแบบผสม หรือว่า individual medley นะครับคนเดียวว่ายทั้ง4ท่านะครับการว่ายน้ำแบบ ว่ายเดี่ยวผสมนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างด้วยกันก็คือ ว่ายเดี่ยวผสม200 เมตรแล้วก็เดี่ยวผสม400 เมตรถ้าเดี่ยวผสม200 เมตรก็จะว่ายท่าละ50 เมตรนะครับถ้าเป็นเดี่ยวผสม400 เมตรก็จะว่ายท่าละ100 เมตรนะครับในการว่ายท่าเดี่ยวผสมนั้นนะครับ เราจะนักกีฬาจะว่ายคนเดียวทั้ง4ท่านะจะเริ่มสตาร์ทโดยท่าผีเสื้อนะครับนะผีเสื้อไปถึงฝั่งกลับตัวท่าที่2ก็จะเป็นท่ากรรเชียงนะครับ กรรเชียงเสร็จปุ๊บกลับตัวออกมาท่าที่3ก็จะเป็นท่ากบ นะครับท่ากบสุดท้ายนะครับท่าที่4ก็เป็นท่าฟรีสไตล์แล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับไม่ว่าจะเป็น200 เมตรหรือ400 เมตรก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้า200ก็ท่าละ50 เมตรนะครับถ้า400ก็ท่าละ100 เมตรคราวนี้ในส่วนของ การว่ายน้ำนะแบบฟรีสไตล์เนี่ยนะครับกติกาเขาเขียนไว้คร่าวๆนะครับก็คือว่าเขาบอกว่ารายการแข่งขันนั้นกำหนดให้นักกีฬาว่ายน้ำนะครับจะว่ายรูปแบบใดก็ได้ นะยกเว้นในรายการว่ายเดี่ยวผสมหรือว่ายผลัดผสม การว่ายแบบฟรีสไตล์หมายถึงการว่ายแบบใดก็ได้ ต้องนอกเหนือไปจากการว่ายแบบกรรเชียงการว่ายแบบกบหรือการว่ายแบบผีเสื้อนะครับงั้น นักเรียนนะครับในกติกาตรงนี้คือว่ายท่าไหนก็ได้ให้มันเร็วที่สุดนะครับให้มันเร็วที่สุดนะครับนะ ว่าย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 ไปแล้วหยุดยืนนะครับได้ไหมได้นะครับแต่ว่าในการทำตรงนั้น นะครับห้ามถีบตัวหรือพุ่งตัวไปนะครับนะถีบตัวหรือพุ่งตัวไปเพราะไม่งั้นแล้วมันจะเขาเรียกว่ามันจะฟาวแต่ที่จริงที่ทำไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเขาเรียกอะไรเสียเวลา นะครับ นะเสียเวลาซึ่งไม่มีใครทำอยู่แล้วในกติกาในส่วนของตรงนี้นะครับนั้นนักกีฬาจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้พอปล่อยตัวปุ้มก็จะว่ายให้เร็วที่สุดในส่วนของท่าว่ายฟรีสไตล์นะครับนะต่อไปก็คือการกลับตัวและการเข้าเส้นชัยของนักกีฬาว่ายน้ำนะครับเขาบอกว่าจะต้องใช้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายสัมผัสผนังสระก็ได้นะครับถ้านักเรียนนะเห็นเขาแข่งถ้าระยะทาง 50 เมตรเนี่ยนะก็จะสตาร์ทตรงบริเวณท้ายสระนะครับสตาร์ท นักกีฬานะครับพร้อมนะ take your mark ก็จะให้สัญญาณปึ้งสตาร์ทออกมา 50 เมตรนะครับว่ายนะครับแล้วก็จะไปแตะอีกฝั่งหนึ่งนะครับนักเรียนอาจจะใช้มือแตะส่วนมากเลยนักกีฬาจะใช้มือแตะนะครับเพราะมันเป็นส่วนที่ยื่นออกไปได้ไกลที่สุดนะครับในการแตะบอร์ดนะหรือว่า touch board เขาเรียก touch board นะครับแตะเพื่อให้เวลาหยุดและก็ขึ้นนะครับในมอนิเตอร์นะครับคงไม่มีใครว่าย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 แล้วไปใช้หัวแตะนะครับมันก็คงคิดว่า มันช้าหนึ่งมันช้าสองมันเจ็บด้วยนะครับนะสองมันเจ็บด้วยนั้นก็จะใช้มือในการแตะนะครับอันนี้คือระยะทาง 50 เมตร ถ้าระยะทาง 100 เมตรขึ้นไปนะครับก็จะสตาร์ท กรรมการจะสตาร์ทบริเวณหัวสระนะครับหัวสระ กรรมการก็จะสั่ง take your mark นะครับแล้วก็ให้สัญญาณปล่อยตัวปึ้งนะครับกระโดดลงน้ำไปนะครับกรณีในการสั่งสตาร์ท เหมือนกันนะกรรมการสั่ง take your mark ถ้ามีนักกีฬาคนไหนที่กระโดดลงไปก่อนนะครับกรรมการก็จะปล่อยนะครับปล่อยให้ว่ายไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาจับฟาวทีหลังนะครับส่วนมากเดี๋ยวนี้จะมาจับฟาวทีหลังนะจะไม่มีการเอาเชือก กั้นลงแล้วก็ให้นักกีฬามาสตาร์ทใหม่นะครับซึ่งมันทำให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นใครสตาร์ทก่อนเนี่ยฟาวแล้วก็มาจับทีหลังเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงบอร์ด จะเห็นว่านักกีฬาขึ้นมายืนบนบอร์ดนะครับมันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ถ้านักกีฬาออกก่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นส่งสัญญาณเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ในการ ช่วยในการตัดสินนะครับค่อนข้าง ดีขึ้นมาและก็ไม่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเมื่อสตาร์ทออกไปแล้วนะครับระยะทางตั้งแต่100 เมตรขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องมีการกลับตัวเขาเรียกเป็นการกลับตัว นะอีกฝั่งหนึ่งของสระว่ายน้ำนะครับถ้าเป็นฟรีสไตล์นะครับเราจะใช้วิธีการเอามือไปแตะขอบแล้วก็กลับตัวว่ายกลับไป นะครับนะก็ได้หรือเราจะใช้ เวลาถ้านักเรียนเห็นในทีวีก็คือใช้การกลับตัวม้วนตัวเหมือนกับม้วนหน้าตีลังกาแล้วก็ใช้เท้าถีบออกมาก็ได้นะครับก็ไม่ผิดกติกา นะครับแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นการม้วนตัวตีลังกาแล้วก็ถีบออกมาเพราะมันสามารถกลับตัวได้เร็วกว่ากับการที่เราว่ายไปแล้วมือไปแตะผนังแล้วก็กลับตัวออกมานะครับแต่ถามว่าผิดกติกาไหมมันก็ไม่ผิดกติกาแต่มันก็จะช้ากว่านะครับนะซึ่งเพื่อนก็ไปไกลแล้วเรากว่าจะกลับตัวมันก็ยิ่งช้าไปอีกนะครับนะอันนี้ในการกลับตัวในส่วนของการกลับตัวแต่ละท่ามันก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วก็มันมีกติกาบอกมาอีก นะครับอย่างเช่นในการกลับตัวของฟรีสไตล์เนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับแตะกับผนังขอบสระแล้วก็ออกมาแต่ถ้าเป็นท่ากรรเชียงนะครับนะท่ากรรเชียงเนี่ยนักกีฬาจะต้องนอนหงายนะครับนอนหงายไปนะครับพอใกล้จะถึงสามารถคว่ำตัวดึงแขนแล้วก็ม้วนตัวตีลังกาออกมานะครับได้ นะครับนะแต่ถ้าคว่ำตัวเมื่อไหร่มันก็จะฟาวอันนี้ให้รู้แค่คร่าวๆนะซึ่งรายละเอียดมันจะมีอีกครูแค่พูดคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับนะต้องตัวจะต้องนอนหงายตลอดนะครับนะในส่วนของกบก็เหมือนกัน กบกับผีเสื้อนี่จะคล้ายๆกันกบนี่จะมีการออกตัวใต้น้ำนะครับนะออกตัวใต้น้ำวิธีการออกตัวใต้น้ำครูไม่พูดถึงนะครับมันจะเป็นรายละเอียดของนักกีฬาซึ่งนักเรียนกว่า 95% นี่เป็น นักเรียนธรรมดาทั่วไปเท่านั้นเองแต่ให้รู้กติกานะครับในการว่ายท่ากบกลับตัวเนี่ย นะครับก็จะแตะ2มือนะครับถ้าแตะมือเดียวก็จะฟาวนะครับต้องแตะ2มือ นะครับแล้วก็พลิกตัวกลับตัวออกมาออกใต้น้ำเข้าเส้นชัยก็ต้องแตะ2มือกรรเชียงแตะมือเดียวได้นะครับนอนหงายตลอดแตะมือเดียวได้เข้าเส้นชัยแต่ถ้าเป็นกบเนี่ยต้องแตะ2มือ2มือเหลื่อมกันได้ไหมได้แต่ต้องพร้อมกันนะครับผีเสื้อก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องแตะ2มือแตะมือเดียวฟาวนะครับนะในการออกตัวอันนี้ในการออกตัวเนี่ยในกติกาเนี่ย นะมันจะมีเส้น15เมตรอยู่นะครับในเส้น15เมตรเส้น15เมตรนี่จะเป็นเส้น ที่ให้นักกีฬาได้รู้ว่านักกีฬาสามารถออกตัวใต้น้ำหรือเขาเรียกว่า streamline นะครับออกใต้น้ำไปเนี่ยสามารถดำน้ำไปได้ห้ามเกิน15เมตรนะครับถ้านักเรียนโชว์เกิน15เมตรเนี่ยมันก็จะฟาว นะครับมันถือว่าเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบอยู่นะครับงั้นนักกีฬาเนี่ยจะรู้นะครับระยะทางนะครับขึ้นมานะครับก่อนที่จะถึงเส้น15เมตรนะซึ่งจะมีเส้น15เมตรเป็นตัวกำหนด ส่วนธงที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในประเภทของการแข่งขันท่าว่ายกรรเชียงเขาเรียกว่าธง5 เมตร นะครับธง5 เมตรนี้มีไว้เพื่ออะไรไว้เพื่อกรณีให้นักกีฬาได้ check mark ในการที่จะใช้แขนหมุนตัวพลิกตัวกลับตัวกรรเชียงนะครับก็จะใช้ในส่วนของการว่ายกรรเชียงและก็ในส่วนของการแข่งขันการว่ายแบบเดี่ยวผสมซึ่งจะมีท่ากรรเชียงอยู่ด้วยนั้นจะเป็นส่วนที่นักกีฬาจะใช้ในการเช็คนะครับแล้วก็กลับตัวนะครับ อันนี้ในส่วนของ ฟรีสไตล์กลับมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนเขาบอกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายจะต้องโผล่พ้นน้ำโผล่พ้นผิวน้ำ ตลอดระยะทางที่กำหนดในการทำการแข่งขันนะครับเขาบอกว่ายกเว้นจะอนุญาตให้นักกีฬา ว่ายน้ำดำอยู่ใต้น้ำได้ในระยะ หรือระหว่างการออกตัวและการกลับตัว และระยะทางต้องไม่เกิน 15 เมตรหลังจากออกตัวและกลับตัวแต่ละครั้งอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับโดยนับจากจุดที่ศีรษะโผล่พ้นผิวน้ำเป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือท่าว่ายของฟรีสไตล์นะครับ ในส่วนของกรรเชียงนะครับเอาอีกท่าเดียวนะครับคลิปนี้นะครับในส่วนของท่าว่ายกรรเชียงหรือที่เรียกว่า backstroke นะครับ <coughs> ก็บอกว่าก่อนที่จะมีสัญญาณปล่อยตัวนักว่ายน้ำจะต้องลงไปอยู่ในน้ำเป็นแนวเดียวกันนะครับโดยหันหน้าเข้าหาปลายแท่นกระโดด มือทั้งสองจับที่ยึดของแท่นกระโดด ห้ามไม่ให้เหยียบ ในหรือบนรางน้ำ หรือนิ้วเกี่ยวเกาะบนขอบของรางน้ำนะครับงั้นในการว่ายกรรเชียงนี่สตาร์ทเนี่ยเราสตาร์ทบนแท่นกระโดดเนี่ยสตาร์ทไม่ได้ไม่เหมือนกับท่าฟรีสไตล์ท่ากบท่าผีเสื้อพวกนี้เนี่ยจะสตาร์ทด้านบนแท่นกระโดดแต่ท่ากรรเชียงเนี่ยกรรมการก็จะให้สัญญาณนะครับก่อนนกหวีดแล้วก็ชี้ลงในน้ำนักกีฬาทุกคนก็ต้องกระโดดลงไป นะครับนะเริ่มสตาร์ทปล่อยตัวในน้ำโดยเอามือจับนะครับที่จับมันจะมีราวเกาะอยู่ขาทั้งสองข้างต้องยันกับผนังขอบสระ นะครับนะในการสตาร์ทก็จะต้องดีดตัวออกไปนอนหงายนะครับออกใต้น้ำได้ไม่เกิน15 เมตรนะครับอันนี้แค่คร่าวๆนะครับรายละเอียดจะมีอีกเยอะนะครับต่อมานะครับก็บอกว่าเมื่อให้สัญญาณการปล่อยตัวและหลังจากการกลับตัว นักว่ายน้ำจะถีบตัวออกและว่ายน้ำในลักษณะนอนหงายตลอด ระยะทางที่ทำการแข่งขัน ยกเว้นในขณะที่ทำการกลับตัว ให้เป็นไปตามกติกานะครับอย่างที่ครูบอกแล้วว่า จะมีการพลิกตัวดึงแขนก้มหน้าแล้วก็ม้วนตัวตีลังกานะครับออกมานะครับสามารถทำได้นะครับตามปกติการนอนหงายยังจะรวมไปถึงการเคลื่อนไหวโดยการกลิ้งตัวของลำตัว แต่ลำดับต้องพลิก นะ โทษทีแต่ลำตัวนะครับต้องพลิกไม่เกิน90องศาในแนวนอน นะส่วนตำแหน่งของศีรษะไม่ได้กำหนดไว้นะครับก็คือลำตัวเราก็จะต้อง ตรง บิดลำตัวได้ไม่เกิน90องศาถ้าเกิน90องศามาถือว่าคว่ำตัวคว่ำหน้านะครับนะนักกีฬาในส่วนมากก็จะบิดไหล่ในการยกแขนนะในการว่ายกรรเชียงมานะครับ อันนี้ข้อต่อมานะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนักว่ายน้ำจะต้องโผล่พ้นผิวน้ำตลอดระยะทางที่ทำการแข่งขัน นะครับอนุญาตให้นักกีฬาว่ายน้ำดำอยู่ใต้น้ำ ระหว่างการกลับตัวและเข้าเส้นชัยระยะทางต้องไม่เกิน15เมตร หลังจากการออกตัวและกลับตัวแต่ละครั้งโดยนับจุดที่ศีรษะโผล่พ้นผิวน้ำก็เหมือนกับคล้ายๆฟรีสไตล์เหมือนเมื่อตะกี้นะครับ ข้อต่อมานะครับเมื่อมีการกลับตัวนักว่ายน้ำจะต้องแตะผนังสระ ส่วนด้วยส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายระหว่างการกลับตัวไหล่อาจจะพลิกม้วนไปเป็นแนวตั้งฉาก นะ บอก กับอกได้ภายหลังจากที่ได้ดึงแขนนะหรือดึงทั้งสองแขนพร้อมกันอย่างต่อเนื่องนักว่ายน้ำต้องออกจากผนังสระในท่านอนหงายปกติของแบบกรรเชียงนะครับก็คือพอถึงธงนะครับ5เมตรนะครับ check mark นักกีฬาว่ายน้ำก็จะรู้นะครับพลิกตัวก้มหน้าม้วนตีลังกา นอนหงายถีบตัวออกมาต้องนอนหงายแล้วนะครับถ้าคว่ำตัวออกมาเนี่ยฟาวนะครับนักเรียนฟาวมันไม่เหมือนกับท่ากลับตัวฟรีสไตล์ถ้าเป็นฟรีสไตล์ก็ม้วนตัวกลับตัวมาสามารถคว่ำตัวออกมาเตะขาได้เลยแต่ถ้าเป็นกรรเชียงนะครับเมื่อพลิกตัวนอนคว่ำกลับตัวถีบตัวออกมาต้องนอนหงายนะครับแล้วก็ออกตัวมาไม่เกินเส้น15เมตรตามที่กำหนดไว้นะครับ อันนี้ในส่วนของข้อสุดท้ายของกรรเชียงนะครับในขณะเข้าเส้นชัยของการแข่งขันนักว่ายน้ำจะต้องอยู่ในลักษณะนอนหงายจนกว่าจะแตะผนังสระนะครับนะก็คือนอนหงายไปเรื่อยๆนะครับว่ายไปเรื่อยๆเข้าเส้นชัยแตะนะครับต้องนอนหงายถ้านักเรียนไปพลิกคว่ำนะถ้านักกีฬาไปพลิกคว่ำแล้วก็มือแตะ ถือว่าฟาวล์นะครับพลิกคว่ำถือว่าฟาวล์นะคว่ำตัวเหมือนกับท่าฟรีสไตล์ไม่ได้นะครับก็จะต้องนอนหงาย นะครับในการเข้าเส้นชัยนะครับวันนี้เอาแค่2ท่านี้แล้วก็รายละเอียดคร่าวๆนะครับทั่วไปก่อน สัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงเรื่องกติกาคร่าวๆในส่วนของท่าว่ายกบและก็ท่าว่ายผีเสื้อและกติกาอื่นๆที่เพิ่มเติมมานะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รับรู้รับทราบ รายละเอียดจะแค่เผินๆนะครับ จะไม่เจาะลงลึกนะไปถึงรายละเอียดขั้นตอนมากมายนักนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักกีฬา เราแค่เป็นนักเรียนที่มาเรียนรู้ในส่วนของวิชาว่ายน้ำนะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องรู้กติกาคร่าวๆนะครับ อันนี้ครูฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับของสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ